เอ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณตูน พี่ไลฟ์ถูกช่องใช่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน ขออภัยที่มาช้านะคะ ขออภัยด้วยนะ Good morning ค่ะ Good morning ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ โอเค อ่ะ มีใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายพี่กุลสวัสดีค่ะ มีใครเข้ามาแล้วบ้าง ขออภัย มาช้าไปนิดนึง ถูกต้องชัดเจนนะคะ กำลังเอ๊ะ ไลฟ์ถูกช่องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ โค้ชวีสวัสดีค่ะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ พิมพ์แนะนำตัวกันหน่อยนะคะ ชื่ออะไร เออ พี่สาวสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างนะคะ พี่กุ้งลอฟสวัสดีค่ะ เสียงพี่ชัดใช่ไหม พี่ลีสวัสดีค่ะ เสียงพี่ชัดเจนใช่ไหมคะ พี่จิ๋วสวัสดีค่ะ ชัดเนอะ ชัดเจน ดังไปไหมคะ ดังไปไหมอ่ะ ครูจาสวัสดีค่ะ โอ้วันนี้ตั้งใจมากๆเลยนะคะน้าช้างสวัสดีค่ะ แม่ปอสวัสดีค่ะ วันนี้ตั้งใจมากๆเลยนะคะ วันนี้พีมากับหัวข้อพี่จอยสวัสดีค่ะ คุณนุชสวัสดีค่ะ พี่ต่อยคิดถึงเหมือนกันค่ะ แต่วันนี้แบบว่าให้เห็นหน้าไม่ได้นะคะ ไม่พร้อมเลยทีเดียวนะคะ เห็นรูปไปก่อนนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ สวัสดีผู้นำทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ P iyarapee อมรลาภนะคะ ได้ มาแบ่งปันนะคะ จะมาแบ่งปันในเรื่องของโพสต์อย่างไรให้น่าสนใจไหนใครอยากฟังหัวข้อนี้บ้างขอกดไลค์รัวๆหน่อยค่ะ อยากฟังไหมอยากฟังไหม โพสต์อย่างไรให้น่าสนใจ โอ้โห บอกก่อนเลยนะ วันนี้ไม่มีทฤษฎงทฤษฎีใดๆทั้งสิ้นค่ะทุกคน วันนี้มันคือทฤษฎีของพีนั่นเอง คือเอาเรียกง่ายๆนะคะ มาจากประสบการณ์ของตัวพีนะ ตลอดการทำธุรกิจนะคะ ตอนนี้พีทำ ธุรกิจ นะคะ มามากกว่า ใกล้จะครบอย่างนี้ดีกว่า ใกล้จะครบ แปด ปีเต็มแล้วนะคะ เดือนตุลานี้ก็ครบ แปด ปีเต็มๆแล้วนะคะ กับการทำธุรกิจมาแล้วก็สร้างรายได้นะคะ มากกว่า ห้า ล้านบาทแล้ว และสามารถที่จะลาออกจากงานประจำนะคะ ทำควบคู่กับงานประจำมาประมาณ หนึ่ง ปีกับ แปด เดือน ตอนนี้ทำธุรกิจ Nu Skin Full Time ค่ะ ปรบมือ ปรบมือให้ตัวเองนะคะ ทำไมถึงปรบมือให้ตัวเอง เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครรู้จักพีในอดีตนะคะ จะบอกว่าจากอดีตจนถึงปัจจุบันคือเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เรียกได้ว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว คือเปลี่ยนคนละคนเลย พีเลยรู้สึกว่าพีแบบ ไม่ใช่แค่รู้สึกคือพีรักธุรกิจนี้มากๆ แล้วก็ขอบคุณผู้นำทุกคนมากๆนะคะ ที่ที่สร้างคนคนนี้นะคะ ให้เป็นคนที่ดีกว่าเดิมนะคะ เพียงจำทุกคำที่ผู้นำทุกคนนะสอนพีได้นะ อย่างเช่น ชอบชอบคำอะไรบ้างชอบ ยังจำได้จนถึงทุกวันนี้ว่าอะไร พี่จอยบอกว่า <laughs> ที่นี่เป็นเหมือนโรงเรียนดัดสันดานค่ะทุกคน พี่จอยจำคำพี่จอยพอตอนนั้นจำได้เลย พี่จอยแชร์อยู่ที่ศูนย์นูสกินนะคะ แล้วพี่จอยบอกว่าที่เนี่ยเป็นเหมือนโรงเรียนดัดสันดาน พี่รู้สึกในใจเลยอะ มันจริงมากๆ <laughs> รู้สึกมันจริงมากๆค่ะ โรงเรียนดัดสันดานเพราะพี่อะ จากนิสัยที่มันเลวร้ายไม่น่ารักเลย ก็กลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิมได้ในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณความคิดดีๆของผู้นำทุกท่านนะคะ ที่ถ่ายทอดมาให้เป็นคนที่ดีกว่าเดิม แล้วก็สามารถที่จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะ ในหัวข้อโพสต์อย่างไรให้น่าสนใจค่ะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ ถามก่อนว่า เราเคยมีความคิดไหมว่าเฮ้ยทำไมฉันจะต้องโพสต์อะไรนู่นนี่นั่น ทำไมฉันจะต้องโพสต์ คือพี่อะจากอดีตที่เคยเป็นคนคิดลบมากๆ มากมากแบบ ไม่ใช่ธรรมดาค่ะ เป็นคนคิดลบขั้นสุด แต่สร้างภาพว่าตัวเองเป็นคนคิดบวกและดู ดูเป็นนางเอกที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์ แต่จริงๆแล้วภายในใจนั้นแล้วอย่างกับนางมารร้ายเลยทีเดียว <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ เรื่องจริง ทุกคนอาจจะไม่รู้หรอก แต่จริงๆแล้ว ตัวเราเนี่ยแหละรู้ตัวเรามากกว่าใครใดๆทั้งสิ้น แรงโรงเรียนดัดสันดานจำ จำขึ้นใจเลยไงคะ ป้าวัน อ่ะ ทีนี้เนี่ย เราอ่ะ เป็นคนที่คิดลบมาก่อน แล้วพอเรามาทำธุรกิจ เราก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมอ่ะ ทำไมจะต้องโพสอะไรนู่นนี่นั่น คือก่อนที่เรามาทำอะ เราก็มีความคิดลบอยู่แหละ กับการที่เราไม่เล่นโซเชียลมาก่อนใช่ป่ะคะ พีไม่เล่นโซเชียลมาก่อนเลย แล้วพีมีความรู้สึกว่าโพสอะไร โพส โพสกันทำไมอ่ะ ทำไมจะต้องมาบอกด้วยว่า วันนี้ฉันกินอะไร วันนี้ฉันไปกินอะไรที่ไหน วันนี้ฉัน ไปเที่ยวที่ไหน วันนี้ฉันไปทำบุญอะไร บอกทำไม บอกทำไมกัน นี่ มีความคิดอยู่ในใจแบบนี้ค่ะ บอกทำไม มาโชว์กันทำไม อะไรอย่างเงี้ย มาโชว์ทำไมหรอ ทำไมจะต้องมาป่าวประกาศให้คนรับรู้ด้วยเนี่ย เรื่องส่วนตัวก็เป็นเรื่องส่วนตัวปะ มาบอกคนอื่นทำไม นี่มันคือความคิดที่เลวร้าย <laughs> ที่ไปคิดลบกับคนอื่นเขาที่คิด คิดไม่ใช่คิดแค่กับตัวเองไม่ดี แต่คิดไปกับคนอื่นไม่ดีเลยค่ะ ไม่น่ารักเลย ใช่ไหม ทีนี้เนี่ย พอเรามาเข้าธุรกิจอะ เราก็ต้องถามก่อนว่า เนี่ย ไหนมีใครเคย เคยมีความคิดแบบไม่ค่อยน่ารักแบบพีมั้งไหม ถ้าเกิดว่าใครเคยมีความคิดแบบนี้ปิ๊งแวบมาในหัวกดหน้าเหลืองมาให้รัวๆหน่อยค่ะ มีไหม อาจจะไม่มีนะ มี มีพีแบบ โอ้ย เป็นคนคิดลบถึงบอกว่าที่นี่เป็นโรงเรียนดัดสันดานมากๆนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะ และชีวิตตัวเองก็ดีขึ้นนะคะ วันนี้เลยอยากมาแบ่งปันทั้งหมดทั้งมวลตลอด แปด ปีว่า เฮ้ย คิดอะไรอ่ะ <laughs> และเปลี่ยนความคิดแบบไหนอ่ะ มันถึงเนี่ยได้ ได้ทำธุรกิจเนี้ยมายาวนานขนาดนี้ และสามารถที่จะสร้างรายได้จริงๆอ่ะกับธุรกิจเนี้ยมากกว่า ห้า ล้านบาทไปแล้วอ่ะ พี่จะมาแกะให้ดูเผื่อนะคะ เผื่อใครที่เป็นแบบพีนะ พี่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยแบบก้าวมาจากจุดเดิม บางทีแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำไม่ได้นะตอนเนี้ย มันอาจจะมีอะไรที่มันแบบมันอยู่ในใจลึกๆหรือเปล่า มันก็เลยทำให้เราไม่ทำสักที เออคือพี่เป็นอย่างนี้ไง มันมีอะไร คือพี่เลยอยากที่จะมาแบ่งปันนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวพีและพี หลุดตรงนั้นมาได้อย่างไรนะคะ พี่สมสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ได้ทักแล้วนะคะ แต่รักทุกคนจริงๆนะ รักทุกคนจริงๆ ขอบคุณที่เข้ามาฟังแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับสิ่งสิ่งนี้ออกไปแล้วก็ออกไป ทำกันนะคะ โอเค หลังจากนั้นค่ะ หลังจากที่เราคิดว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงจะต้องโพสต์อะไรนู่นนี่นั่นนะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าพอเราเข้ามาในธุรกิจนี้ เฮ้ย พี่ได้เรียนรู้เลยอะว่า ถามจริงๆเถอะ ถามจริงๆนะ เวลาที่เราโพสต์แต่ละโพสต์อะ เราใช้เวลาไหม เราใช้เวลาไหมคะ ใช้เวลาในการเขียนไหม ถ้าเกิดว่าใคร เห็นคิดเห็นเหมือนกันนะคะ ว่าใช่ มันต้องใช้เวลา อ่ะ กดเลขหนึ่งมาค่ะ ใช้เวลามาใช้เวลาในการเขียน ใช้เวลาในการเลือกรูป เออ ใช้เวลาในการที่ต้องมาแบบว่า มา มาคอยโพสต์ มาคอยแบบว่า เอ้ย ฉันจะ เขียนอะไรดีนะ ฉันจะเอารูปไหนลงดีนะ ใช้เวลาไหมคะทุกคน เออ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เราใช้เวลากับสิ่งสิ่งนั้น แล้วพี่ก็เรียนรู้เลยอะว่า เฮ้ย จริงๆแล้วว่า พวกเขาเหล่านั้นน่ะที่เขาโพสต์อะเขาไม่ได้จำเป็นจะต้องมาโพสต์บอกอะไรเลยนะ เพราะเขาเสียเวลา เขาใช้เวลาของเขาที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวที่เขารู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องราวเนี้ยฉันอยากที่จะบอกให้กับคนคนอื่นได้รู้ เขาใช้เวลาของเขา เขาเสียสละเวลาของเขาเลยทีเดียว พอพี่ เข้าใจในสิ่งสิ่งนี้ค่ะทุกคน พี่แบบ พี่รู้สึกเลยอะ มันเปลี่ยนจากคำว่าเขาแบบมาโชว์อะไรกันมาแบบ ทำไมจะต้องมาโชว์ด้วย เปลี่ยนความคิดในหัวค่ะว่าเขาแบบเสียสละมากๆอะ ใครเห็นด้วยบ้างคะ กดหัวใจมาให้รัวๆหน่อยค่ะ พี่รู้สึกว่าคนเหล่านี้ ที่มาทำสิ่งสิ่งเนี้ย มาบอกเนี่ย ฉันไปกินข้าวที่ไหน เพราะเขาอยากบอกว่าเฮ้ยร้านนี้มันอร่อยให้ไปกินกันเถอะ เขาไปเที่ยวที่ไหน เพราะเขาอยากที่จะบอกว่าเฮ้ยที่ตรงเนี้ยมันสวยนะ ไปเที่ยวกันสิ เออ เขาไป เออไปเรียนที่ไหนมา เขาอยากบอกนะว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันดี มาสิ มาดูสิ แบบเนี้ยค่ะทุกคน หลังจากที่พี่เปลี่ยนมุมมองแล้วเนี่ยปุ๊บ พี่ก็ เออว่ะ ฉันเนี่ยนะ <laughs> ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย ทำไมฉันมีอะไรดีๆ ฉันเก็บไว้คนเดียวล่ะ ฉันไม่บอกเรื่องราวอะไรเหล่านี้ให้ใครฟังเลยล่ะ ฉันเป็นอะไรของฉันเนี่ย ฉันเป็นคนแบบว่า ขี้งกเห็นแก่ตัวอะไรของฉัน เออ พอพี่รู้สิ่งนี้ค่ะ พี่แบบเฮ้ย จากนี้ไปนะ มีอะไรดีๆอ่ะก็ต้องแบ่งปัน มีอะไรดีๆก็ต้องบอกให้คนรู้ มีอะไรดีๆก็ใช้เวลาสักนิดเถอะ ในการที่จะโพสต์ลงไปในการที่จะบอกเล่าเรื่องราวลงไปใน Facebook ไหนใครเริ่มรู้สึกว่า เออว่ะ มันก็จริงนะ <laughs> เริ่มมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันแล้วบ้างคะ ขอหัวใจมาให้รัวๆหน่อยค่ะ บอกก่อนนะ ว่าเพราะว่าพี หลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้คิดอะไรแบบพีเลย แต่พีมาจากคนที่ติดลบมากจริงๆ จากการทำธุรกิจออนไลน์ จากการโพสต์ Facebook ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรก็ตามในสื่อโซเชียลก็ตามนะคะ พีเลยอยากที่จะมาแบบแบ่งปันจริงๆนะ อ่ะ พอสเต็ปแรกพีหลุดและ ว่า อ๋อ เพราะว่าฉันน่ะไม่ได้อยากที่จะใช้เวลาอยากที่จะเสียสละอะไรใดๆเลยที่จะโพสต์แบ่งปันเรื่องราวนะ พี่หลุดจากตรงนั้นแหละ คำถามต่อมาก็คือว่า เอ้า แล้ว เราจะโพสอะไรล่ะ บางทีแล้วเนี่ยเรา เราก็มีเรื่องราวนะ ที่เราอยากที่จะเราเห็นสิ่งสิ่งเนี้ย เราก็อยากจะบอกว่าเออสิ่งสิ่งเนี้ยมันก็ดีนะ แล้วบางทีแล้วเนี่ยเราก็เห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ ไม่ บางสิ่งบางอย่างละกัน แล้วเราควรจะโพสอะไรแบบไหนดี เออ พี่อยากให้ทุกคนค่ะดูคลิปคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ เปิดแบบสดๆเนี่ยแหละ อันนี้มันเป็นลูกแก้วนะคะที่เขา ไหลลงมานะคะ มันเป็นคละสีกันนะ แต่ทุกคนค่ะ ทุกคนดู พอมันหมดแล้วอ่ะ ทุกคนเห็นไหม ว่าแต่ละสีอ่ะ มันจะมาอยู่ด้วยกันนะคะ เอาใหม่อีกหนึ่งรอบ ถ้าใครเห็นไม่ชัดนะคะ มันจากลูก ลูกแก้วที่มันคล้ากันหลากสีจากข้างบนนะคะแต่พอมันไหลลงมาแล้วอ่ะทุกคน มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ แต่ละสีอ่ะ มันแยกแยะแต่ละสีออกมาแบบนี้เลยอ่ะ ทุกคนเห็นไหม มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เออ เห็นไหมคะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันเกิดคลิปอันนี้เห็นแล้วงงมากแปลกมากจริงๆ ใช่ค่ะพี่จิ๋ว ตอนที่พี่เห็นครั้งแรกพี่ก็ มันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย เฮ้ย <laughs> มันเป็นไปได้ยังไงอะ ในใจเริ่มคิดลบอีกหนึ่งสเต็ป เฮ้ย มันเขาใส่น้ำหนักอะไรที่มันไม่เหมือนกันหรือเปล่า <laughs> หรือว่า เอ๊ะ เขา มันต้องมีวิธีการอะไรใดๆหรือเปล่า นี่ นี่ คิด คิดไป คิดไปเรื่อยเปื่อยนะคะ นั่นแหละค่ะ สิ่งเนี้ย พี่อยากที่จะให้ทุกคนเห็นว่า ความจริงแล้วอะ อะไรที่มันเหมือนเหมือนกันนะคะ มันจะถูกดึงดูดมาให้เหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เราโพสต์ออกไปอะค่ะ สิ่งที่เราโพสต์ออกไปอะ วันนี้เรามาทำธุรกิจเนาะ เราโพสต์ เราทำการตลาดในไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามอะ เราตั้งใจที่เราจะแบ่งปันสิ่งดีๆ เพื่อ ให้คนที่เหมือนกับเรามาอยู่กับเรา คำถามก็คือว่า วันนี้ เราอยากได้คนแบบไหนที่มาอยู่กับเรา และจากคลิปเมื่อกี้เนี้ย มันก็ให้เห็นแล้วว่า เฮ้ย เราอยากได้อะไรแบบไหน สิ่งที่เราแสดงออกไปมันก็จะดึงดูดสิ่งสิ่งนั้นมา ธาตุย่อมเข้ากันได้โดยธาตุ โอ้โห พี่สงขอบคุณค่ะ อยากให้ทุกคนค่ะ ลองย้อนกลับไปดูตัวเรา สิ่งที่เราโพสต์ลงไปใน Facebook หรือที่ไหนก็ตามอ่ะ เราโพสต์ที่มันเป็นบวก หรือว่าเป็นลบ เราอยากได้คนแบบไหนเข้ามาในธุรกิจของเรา เอาแบบนี้ เราอยากที่จะได้คนที่มีแนวคิดแบบไหนเข้ามาในธุรกิจของเรา และสิ่งที่เราสื่อสารออกไปนั้น มันดึงดูดคนที่เราอยากได้หรือเปล่า โอ้ ตะกี้พีพยายามที่จะหาใน Facebook พีมากเลยนะ เมื่อจริงๆตอนนั้นน่ะ คือ Facebook เนอะ ความน่ารักของ Facebook ก็คือเขาก็จะส่งเรื่องราวต่างๆนะคะ ให้เรากลับได้ย้อนคิด ทุกคนเชื่อไหมว่าในอดีตนะ ถึงแม้พีเข้ามาทำธุรกิจแล้วนะทุกคน แต่พียังไม่ได้ตกผลึก พียังไม่ได้เข้าใจอะไรมากมายหรอก พีก็แบบเข้ามาถามทุกคน ทุกคนเข้ามาในธุรกิจเนี้ย ทุกคนลองทำ ลองทำธุรกิจนี้ดู หรืออยากให้ธุรกิจเนี้ย long term สำหรับเรา long term ก็คือระยะยาวอะค่ะ อ่ะ ลองทำหรือ long term คะ พิมพ์มาให้พี่หน่อยค่ะ ใครลองทำพิมพ์มาเลยค่ะว่าลองทำ ใคร long term พิมพ์มาค่ะว่า long term ลองทำหรือว่า long term คะ เออ คือทำไมถึงพูดสิ่งนี้รู้วะ เพราะตอนแรกๆที่พีเข้ามาพีแค่ลองทำอะค่ะทุกคน พีเข้ามาในธุรกิจนี้พีแค่ลองทำเฉยๆอะ ไม่ได้ตั้งใจทำธุรกิจว่าพีไม่ได้ พีเข้ามาด้วยเรื่องของสินค้าเนาะ เข้ามาด้วยเรื่องของแบบเฮ้ยฉันอยากสวยขึ้นอะไรเงี้ย พีก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำธุรกิจอะไรมากมาย ก็แค่มันลองลองดู ลองลองทำ ลองลองทำดู และสิ่งที่ Facebook แจ้งพีมาว่า เธอรู้ไหมว่าเมื่อจริงๆแล้วทำมาเกือบแปดปีใช่ปะ แต่เมื่อแบบหกปีที่แล้วอะสิ่งที่เธอโพสต์อะคืออะไร ทุกคน วันนั้นพีไปเอ่อขึ้นรถไฟฟ้าจากสนามบินนะ พีทำงานอยู่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วพีต้องเข้ามาทำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่จามจุรีสแควร์ค่ะ พีนั่งรถไฟรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์อะค่ะ แล้วรถไฟมันเสียมันทำให้พีต้องรอนานมาก มันทำให้พีต้องรอนานมาก พีก็โพสต์ไปใน Facebook เลยค่ะว่าห่วยแตกจริงๆจัดการด่วนเลยนะ แบบนี้ค่ะทุกคน เออ มีอะไรคะ บ่น บ่น เออ แล้วพอขึ้นไปบนรถไฟฟ้า คนเยอะมากๆอ่ะ คนเยอะมากๆ และพี่ต้องยืน และพี่ก็ใส่รองเท้าส้นสูงด้วย และพี่ก็ถอดรองเท้า แล้วพี่ก็เลยโพสต์ไปอีกหนึ่งโพสต์ค่ะทุกคน อยากจะหาให้ทุกคนดูจริงๆ คอปหาไม่เจอ แล้วพี่ก็โพสต์ไปอีกหนึ่งโพสต์ พี่ก็เลยบอกว่า มันไม่ไหวแล้วนะ ถอดเกิบเลยดีกว่า <laughs> คือถอดรองเท้าเลยดีกว่า แบบนี้ ตอนนั้นคือแค่ลองทำค่ะทุกคน และไม่เข้าใจอะไรใดๆของธุรกิจเลย สิ่งที่เราแสดงออกไป เรื่องราวที่เราส่งออกไป มันก็เลยเป็นเรื่องราวประมาณนั้น เรื่องราวลบๆ และเราไม่รู้เลยอะว่า เฮ้ย สิ่งสิ่งเนี้ย อะไรก็ตามที่เหมือนกันน่ะ มันจะดึงดูดเข้าหากัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราโพสต์อะไรที่ลบๆ หรือแบ่งปันอะไรลบๆ เป็นไปได้ไหมคะ ว่าเราก็จะดึงดูดคนที่แบบ ลบๆ หรือคนที่แบบไม่ค่อยน่ารักเข้ามา เป็นไปได้ไหมคะ ไหนใครคิดว่าเป็นไปได้ <laughs> กดหน้าเหลืองมาให้หน่อยค่ะ เป็นไปได้ไหม คือสิ่งสิ่งนี้พี่อยากแบ่งปัน เพราะว่า พี่อะหลังจากที่พี่รู้สิ่งนี้ มันคือการ ทำธุรกิจแบบ long term อะค่ะ แบบ long term ไม่ใช่ลองทำอีกต่อไป พอเรา long term กับมันแล้วเนี่ย เราคิดว่าธุรกิจเนี้ยมันเป็นระยะยาว เราต้องการคนแบบไหนเข้ามา เราก็ ทำสิ่งที่เราต้องการคนแบบนั้นออกไป หลังจากนั้นนะ คือพี่ก็นะ ปรับจูนในสมองของตัวเองค่อนข้างเยอะมากๆ ทุกคนก็คิดจากคนคิดลบมาก มาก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  อืม เป็นคนคิดบวกมันก็ต้องใช้เวลานะคะ ในการฝึกฝน ในการมีสติ ในการใช้ความคิดของตัวเรา มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่แบบฉับพลันน่ะ มันเปลี่ยนแปลงมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ อืม วันนี้นะคะ หัวข้อว่าโพสต์อย่างไรให้น่าสนใจอ่ะ พี่อยากที่จะเติมเข้าไปอ่ะ ว่าโพสต์อย่างไรให้น่าสนใจ ให้ได้คนแบบที่เราต้องการจริงๆ เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนค่ะ เมื่อเราเนี่ย หนึ่ง เรารู้แล้วว่าเราอ่ะโพสต์เพื่อโพสต์ในการแบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไป คนที่โพสต์ได้เป็นคนที่เสียสละมากๆ และเราอ่ะพร้อมที่จะเป็นคนที่เสียสละในการโพสต์แล้วหรือยัง แบ่งปันเรื่องราวดีๆ เรามีสินค้าที่ดี เรามีธุรกิจที่ดี เรามีสังคมที่ดี เรามีทัศนคติที่ดี เราพร้อมที่จะเสียสละเวลาในการทำสิ่งสิ่งนั้นแล้วหรือยัง อย่างต่อไปว่า เฮ้ย เราโอเค เราพร้อมแล้ว แล้วเราเนี่ยเรามาทำธุรกิจอ่ะ เราอ่ะโพสต์ในสิ่งที่เราอยากที่จะดึงดูดคน ที่ น่ารักน่ารัก ดึงดูดคนที่มีความคิดดีๆ ทัศนคติเหมือนเราเข้ามาแล้วหรือยัง ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจว่าเราอ่ะจะทำธุรกิจนี้แบบ long term สำคัญมากๆในการที่จะโพสต์ และโพสต์อย่างไรให้น่าสนใจให้ดึงดูดคนมา มันอย่างนี้ค่ะทุกคน โพสต์น่าสนใจอ่ะ เราเคยเห็นป่ะ โพสต์อะไรที่ลบๆคนก็สนใจเหมือนกัน จริงไม่จริง โพสต์อะไรที่ลบๆที่มันแบบดราม่ามากๆ ที่มันแบบเลวร้ายคนก็สนใจเหมือนกัน แต่คำถามก็คือว่า เราอยากได้คนแบบไหนเข้ามาอยู่ในธุรกิจเราอะ เออ บางคนนะเกิดความสับสนว่าเฮ้ยเราอยากที่จะสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ เฮ้ยเราเห็นคนนี้เขาโพสต์ หู โพสต์แบบนี้ หู ทำไมคนมากดไลค์เยอะจัง ทำไมคนมาคอมเมนต์เยอะจัง แต่มันเป็นเรื่องราวดราม่าค่ะทุกคน เราอยากได้คนดราม่าดราม่าเข้ามาอยู่ในธุรกิจเราหรือเปล่า อย่ามองแค่ว่าอันไหนที่มันเป็นกระแสที่มันเรียกยอดไลค์ที่มันเรียกยอดแชร์ที่มันเรียกยอดอะไร แต่มันคือการส่งผ่านพลังงาน บางสิ่งบางอย่างที่มันออกไป แล้วมันเกิดจากพลังงานที่มาจากตัวเราอ่ะ วันนี้ พี่รักสังคมนี้มากๆเนาะ และพี่ก็อยากให้ทุกคนส่งต่อพลังงานดีๆอะค่ะ ออกไป เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันส่งออกจากตัวเราอะเราเป็นเพียงแค่ เหมือนก้อนหินก้อนหนึ่งที่โยนลงไปในน้ำอะ น้ำมันก็จะเกิดแรงสั่นกระเพื่อมออกไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันออกมาจากตัวเราอะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแต่อะไรที่ส่งพลังงานดีๆออกไปในสื่อโซเชียล เพื่อดึงดูดคนดีๆเข้ามาในธุรกิจของเรา ได้ไม่ได้คะ ไหนใครคิดว่าได้พิมพ์มาหน่อยค่ะว่าได้แน่นอน ได้ไม่ได้จ๊ะ โพสต์อย่างไรให้น่าสนใจและให้ได้คนดีๆเข้ามาในธุรกิจเราด้วยนะ เออ เหมือนคำที่ founder ของเราบอกใช่ไหม founder ของธุรกิจนูสกินบอกว่า อย่าอะไรนะ ประมาณว่าให้ recruit คนดีๆเท่านั้นเข้ามาในธุรกิจเรา คนดีๆอะค่ะ คนที่คิดบวก คนที่ มองโลกในแง่ดี คนที่ไม่มีข้ออ้างใดๆอะไรทั้งสิ้น คนที่มีแรงผลักดัน คนที่แบบพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปอะค่ะ อืม ขอบคุณทุกคนนะคะ มันเริ่มจากตัวเราเนี่ยแหละ แล้วพี่ว่าธุรกิจ Nu Skin มันสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตคนหลายๆคนได้ ด้วย โอกาสทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยม ด้วยนวัตกรรมที่เหนือชั้น อืม และด้วยวัฒนธรรมการช่วยเหลือการปณิธานของบริษัทเราอ่ะ มันสุดยอดแล้ว วันนี้เราทำสื่อโซเชียลกันน่ะ เราก็แค่เป็นพลังงานดีๆ เสียสละเวลาบางช่วงเวลาของเราโพสต์ออกไปในสิ่งที่ดีในสิ่งที่น่ารักน่ารัก และโพสต์โพสต์นั้นนะคะ มันจะเป็นโพสต์ที่น่าสนใจที่ดึงดูดคนดีๆเข้ามาในธุรกิจเรานั่นเองนะคะ ทำธุรกิจนี้ให้เป็นธุรกิจที่ long term สำหรับเราไม่ใช่ลองทำอีกต่อไปนะคะทุกคน
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ อยากให้ทุกคนดู คลิปนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ หลังจากที่จะจากกันไปนะคะ สำคัญมากๆเลย เราอยากได้คนแบบไหนนะคะ สิ่งที่เราโพสต์ออกไปในสื่อโซเชียล ให้มันน่าสนใจและดึงดูดคนที่ดีจริงๆเข้ามาในธุรกิจเรานะคะ วันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ